สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเขาๆสวยๆคันนี้มีมาให้คุณลูกค้าดูอีกแล้วนะครับ Toyota Camry นะ ตัว 2.0 ตัว G นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันด้วยนะครับ ปี 2020 เลย สวยๆ ใสๆ แบบนี้นะครับ รถตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้มีรีวิวรวมไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าเราเห็นว่ามันสวยจริงๆนะต้องมารีวิวเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โดยเฉพาะรถคันนี้เนี่ยตอนนี้โปรโมชั่นเดือนสิงหาเนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกคนนะสำหรับรถตระกูล D segment ทุกคันนะรวมถึง Toyota Camry คันนี้ด้วยนะครับ เรามีโปรดอกเบี้ย 0% 12 เดือนนะครับ ก็แสดงว่าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลย 12 งวดนะ อันนี้ประหยัดไปเยอะเลยนะ โดยเฉพาะรถคันนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณล้านกว่าเนี่ย save ดอกเบี้ยไปเนี่ย50,000 ต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คุ้มมากนะครับ ก็เรียกว่าประหยัดไปเยอะเลย หรือคุณลูกค้าจะเลือกอีกโปรหนึ่งก็ได้นะ เรามีให้เลือก 2 โปรเลยนะครับ ก็คือเลือกขับฟรี 90 วันเลยนะ กับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 อันนี้สุดยอดเลย หาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเดือนนี้พิเศษจริงๆนะครับสำหรับรถตระกูล D segment นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ Toyota Camry ตัวโฉมปัจจุบันตัวนี้เนี่ยมีอะไรดีกันนะครับเราดูเลยหน้าตาหล่อเหลาแบบนี้นะฮะทรงสปอร์ตเท่หน้าเขาจะลิ่มลงมานะ เป็นแบบแนวทรงสปอร์ตเลยนะครับกันชนเนี่ยขึ้นมาถึงไฟหน้าเลยนะ จะบอกให้เลยนะ กระจังหน้าเนี่ยรวมอยู่ในกันชนเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยสวยงามมากนะ เป็น projector headlight นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light สวยๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะ เล็กลงมาเลยจากเดิมรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าทรงใหญ่นี่ก็เป็นกระจังหน้าสี gloss black นะ สีดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างลงมาเนี่ยจะบอกได้เลยเป็นกระจังด้านล่างที่ใหญ่มากนะ เป็นสีเทานะครับ มีช่องดักอากาศอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะ ซึ่งเป็น LED เหมือนกันนะครับ อยู่สองข้าง คือดูสวยงามลงตัวนะ เป็นสีขาวตัดสีดำแล้วก็มีสีเทาแซมไว้ด้วยนะ detail เขาดีมากนะครับ ด้านข้างนะครับล้อนะครับ ตัวนี้เป็น 2.0G จะได้ล้อ 16 นิ้วนะครับ จากโรงงานเลยนะ นี่ล้อเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ยางนี่ยังเป็นยางปี 20 อยู่เลยนะ สภาพดีกิ๊บอย่างนี้เลยนะครับ ด้านข้างตัวถังเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ มือจับนี่จะเป็นโครเมียมนะครับมีขอบประตูที่เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ รวมถึงด้านล่างเนี่ยชายล่างก็จะเป็นทรงแบบออกเป็นแนวสปอร์ตนะตัวถังนะครับ มีเส้นสายสวยงามเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะไล่จากสะโพกนะ เส้นข้างเนี่ยไล่จากสะโพกขึ้นมาถึงฝากระโปรงหลังเลยนะครับเนี่ยเราจะดูเส้นสายเขาสวยนะครับ หลังคาก็เป็นทรงลิ่มลงมานะ มารับกับฝากระโปรงหลังเนี่ยที่เป็นทรงเหมือน ducktail นะตูดเป็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับเป็น LED สวยงามมากนะครับ มีโลโก้ Camry อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่สำคัญเลยนะ เขาก็จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะ กันชนด้านหลังก็จะมี park sensor ให้ด้วยนะครับ อยู่ 4 ตำแหน่งเลยนะ ก็เรียกว่ามีทั้ง park sensor มีทั้งกล้องหลังให้ด้วยเลยนะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างชวับด้านในนี่เราเห็นเลยกุญแจสวยๆอย่างนี้นะครับ มีโลโก้ Camry อย่างนี้ให้เห็นนะครับ ก็เป็นแบบ Smart Entry Smart Key นะครับ เปิดปิดได้ง่ายนะครับเราเข้ามาดูเลย ข้างในสปอร์ตหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสภาพกริบเลยนะครับ สีดำนะ สภาพกริบเลย เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ 8 ทิศทาง มีตัวด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถือว่าแบบเจ๋งเลยนะ แล้วก็ตัวทรงเบาะเนี่ยผมบอกเลยว่าชอบมากนะ ทรงเบาะมันดูสปอร์ตมากนะครับโอบกระชับนะ แล้วก็มีเส้นสายเป็นเส้นสีทองตัดอยู่ด้วย คือ detail เขาดีอะนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับ เอาละ รถคันนี้นะครับ ปี 2020 เลขไมล์นะครับ นี่เข้ามาสตาร์ทเครื่องมาจอสวยมากนะ เป็นกราฟิกสวยขึ้นมาเลยอย่างนี้นะครับ ทั้ง 2 จอเลยนะ เลขไมล์อยู่ 77,000นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะไม่เยอะนะ 77,000 ก็ตี 2 ปีไปเนี่ยก็ปีหนึ่งประมาณ 30,000กว่าโล โอเค จริงๆก็ถือว่ารับได้นะ 30,000กว่าโลนะครับ ดีไซน์ของ interior นะครับก็สวยงามนะ เป็นแบบนี้นะ slope ลงมาแบบนี้นะครับ มีเส้นสายนะ สวยงามเนี่ยกราฟิกของเรียกว่าลายไม้นะฮะ วัสดุลายไม้จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะ สวยงามแบบนี้นะครับ ตัดกับ texture ที่ใช้เนี่ยเป็นแบบวัสดุนิ่มหมดเลยนะ มีตะเข็บเล่นด้วย สวยงามจริงๆนะครับ สมเป็นตัวท็อปของตระกูลโตโยต้าเลยนะ กระจกมองหลังนะครับก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบออโต้แบบตัดแสงนะฮะอัตโนมัตินะ อันนี้ก็รถพรีเมียมหรูต้องมีนะครับ ดีไซน์แดชบอร์ดเนี่ยสวยงาม อันนี้ผมชอบจริงๆนะ เพราะเขาเล่น trim แบบ brush อลูมิเนียมนะ แบบสไตล์รถรุ่นใหม่ๆนะ มี brush อลูมิเนียมสวยๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น gloss black หมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ จอนี่จะเป็นจอประมาณสัก 8 นิ้วนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ มีฟีเจอร์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ เต็มเลยนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น AM FM แน่นอนละปกติทั่วไปเล่นเชื่อมต่อกับพวกบลูทูธอะไร แล้วก็ AUX ได้ปกติเลยนะครับ มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ มีแอปต่างๆ ให้เยอะแยะเลย อันนี้ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแบบ Mirror Link ได้นะ เป็น Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นใช้ Google Map ได้เลย อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้ถือว่าดีเลยนะ ค่อนข้างครบถ้วน แล้วเรามาดูจอหลังกันนะ ว่าเวลาเราปุ๊บนี่เข้าเกียร์ถอย เราก็จะเห็นจอหลังนะ โชว์มอนิเตอร์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ โชว์ได้หลายวิวด้วยนะ แบบแนวกว้างหรือแบบแนวขยายนะครับ อันนี้ได้หมด มีเส้นกะระยะให้ด้วยหมดครบถ้วนนะ สวยงามนะครับ ด้านล่างลงมาจะเป็นตำแหน่งของที่ปรับอากาศแบบระบบอัตโนมัติ Dual Zone นะ มี Dual Zone แบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะ หรือจะ sync ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ อันนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ด้านล่างลงมานี่ก็จะเป็นตำแหน่งของนี่เขาดีไซน์ได้สวยจริงๆนะ เก็บงานได้ดีมากนะครับ อันนี้จะเป็นช่องของ power outlet นี่ USB แล้วก็ AUX อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น wireless charger ที่ตำแหน่งของ wireless charger ให้ด้วย อันนี้ดีมากเลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาก็เก็บแบบเนียนๆเลยนะ มีช่องเก็บของเนียนๆให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะ สวยงามดีไซน์ดีนะครับ ด้านหลังลงมาจะเป็นที่ตำแหน่งของที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะครับ เกียร์อัตโนมัติตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed นะ มี Sport Mode ให้ด้วยนะ อันนี้ก็สามารถ นี่ shift มาเป็น Sport Mode ได้ด้วยนะครับ Shift up Shift down ได้ที่ตรงนี้นะ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ที่สำคัญมีเบรกโฮให้ด้วยนะครับ เบรกมือเป็นแบบเบรกไฟฟ้านะ electric brake นะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของที่เท้าแขน ซึ่งด้านในเนี่ยโอ้โห ต้องบอกเลยเป็นที่เก็บของแบบค่อนข้างใหญ่เลยใหญ่โตมากนะครับ อันนี้โอเคค่อนข้างครบถ้วนนะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตมากเลยนะครับ หนังยังอยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะ ตัวนี้พวงมาลัยแบบ multifunction ฟีเจอร์ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ควบคุมจอตรงกลางขนาดประมาณสัก 4 นิ้วนะครับ เป็น information ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวข้อมูลของรถนะครับ ก็จะมีข้อมูลของรถต่างๆ ให้เลยนะ อัตราการบริโภคน้ำมันนะ รวมถึงระยะทางที่เหลืออะไรพวกนี้จะมีให้หมดเลยนะครับ สามารถดูฟังก์ชันต่างๆ แล้วควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ รวมถึงนะครับการตั้งค่านี่นะฮะมีเรื่องของนี่ตัวนี้มี blind spot monitoring นะครับ อันนี้ก็คือเวลารถวิ่งด้านข้างสามารถดูได้นะครับ RTCA รถที่วิ่งมาจากด้านหลังตัดเข้ามาเนี่ยเราก็มีเสียงเตือนให้นะครับ Rear Traffic Alert นะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับนี่มี parking sensor สามารถควบคุมได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Tire Pressure Warning นะครับไอตัวนี้ก็คือสามารถดูให้ด้วยแล้วว่าระดับของลมยางเนี่ยสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นตำแหน่งของ Cruise Control นะ ตัวนี้มี Cruise Control ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างครบถ้วนแหละนะ สมบูรณ์ แล้วก็ด้านข้างพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นตำแหน่งของที่เปิดฝาถังน้ำมันนะ ตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้าละ ที่เปิดฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเป็นฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะ เป็นที่เปิดแบบไฟฟ้านะฮะ ปุ่มกดแบบไฟฟ้า แล้วก็ auto start stop นะ traction control มีมาให้ครบเลยนะครับ พื้นที่ด้านหน้าก็ค่อนข้างใหญ่โตนั่งสบายนะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่า พื้นที่ด้านหลังนะครับ นี่สบายสไตล์แคมรี่เลยล่ะนะเนี่ยนั่งโอ้โห legroom headroom สบายๆนะฮะก็เรียกว่าถ้าเป็นรถ D segment เนี่ยนั่งสบายมากคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบแอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็มีข้างล่างเนี่ยเป็นที่ตำแหน่งของ USB นะสองตำแหน่งให้เลยนะฮะมี 2 จุดให้เลย ที่ผมชอบก็คือตรงนี้นะแคมรี่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะครับ ก็คือเบาะไฟฟ้าตัวด้านคนนั่งเนี่ยฮะด้านหน้าเนี่ยผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยสามารถปรับได้จากตำแหน่งของเราได้เลยตรงนี้นะด้านหลังได้เลย ก็เรียกว่าสามารถเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารได้แบบโอ้เต็มที่เลยนะครับ ถ้าเรานั่งในตำแหน่งของเจ้านายเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่า รถคันนี้เนี่ยกว้างขวางจริงนะ นั่งสบายแบบนี้เลยนะครับ เหลือเฟือเลย ผมนั่งไขว่ห้างได้สบายเลย อันนี้ผมบอกให้เลยนะครับ อันนี้ดีมาก ด้านหลังในตรงนี้นะครับก็ยังมีม่านเนี่ยไอตัวนี้สร้าง private zone ได้นะ มีม่านด้านข้างให้ อันนี้เรียบร้อยดีนะครับ เสียดายอย่างเดียวนะ ตัวนี้เนี่ย 2.0G รุ่นใหม่เนี่ย ตัด option ม่านด้านหลังให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังเนี่ยต้องติดฟิล์มเอานะกันร้อน แต่ว่าด้านข้างเนี่ยมีม่านให้ ต้องเป็นตัวไฮบริดเท่านั้นนะถึงจะมีม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าแหมน่าเสียดายจริงๆ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆก็มีตัวนี้นะครับ ก็ตามสไตล์รถหรูนะ ก็ต้องมีพนักเท้าแขนให้นะครับสำหรับคนนั่งหลังนะ ก็เวลานั่งไกลๆก็ไม่เมื่อยสบายมากนะครับ มี ที่วางแก้วให้ 2ตำแหน่ง รวมถึงด้านหลังเนี่ยมี trunk through ให้ด้วยนะ สามารถใช้หยิบของด้านหลังได้ หรือว่าวัสดุยาวๆก็สามารถวางจากด้านหลังเนี่ยทะลุมาด้านหน้าตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็โอเคนะ รวมๆฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างครบ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่โตนะ สำหรับรถ D segment นะครับ เรามาดูพื้นที่ ด้านหลังกันนะ ฝาท้ายกัน จุดเด่นอีกอันนึงก็คือฝาท้ายเขาเนี่ยดูเปิดนะฮะ เนี่ยเปิดนิ่มนวลมากนะ เหมือนเปิดไฟฟ้าเลยนะ แต่ว่าเป็นแบบฝาท้าย manual นะครับ เดี๋ยวต้องปิดแบบ manual นะ ด้านหลังเนี่ยพื้นที่ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างมากนะ กว้างมากเลยนะตามสไตล์รถ D segment ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงด้านล่างนี่ก็จะเป็น ยางอะไหล่แบบ full size ให้เลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะ โดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างครบถ้วนนะ ใหญ่โตใส่ถุงก๊อฟสบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายนะของ Camry รุ่นนี้นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยรุ่นใหม่ปี 2022 เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ รุ่นเครื่อง 2,000 ซีซีตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นบล็อกใหม่นะครับ เครื่องเป็นตัว VVTi-W นะ เป็นวาล์วแปรผันตัวใหม่เลยนะครับ ใช้คู่กับตัวหัวฉีดรุ่นใหม่คือเป็นแบบ D4S นะ ให้แรงม้าสูงสุด 167 แรงม้าเลยสูงมากนะครับ 199 นิวตันเมตร อันนี้เยอะจริง ๆ นะ ก็เรียกว่าแบบใน segment เดียวกันเนี่ยเครื่อง 2,000 เนี่ย ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้แรงม้าต้น ๆ เลย สูงกว่า Accord อีกนะครับสำหรับพ่อบ้านเท้าหนักเนี่ยตัวนี้โอเคเลยนะอัตราเร่งดีมากนะครับ แล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ย 2.0 เนี่ยไม่กินน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่าได้ระบบวาล์วแปรผันตัวใหม่แล้วก็หัวฉีดตัวใหม่ด้วยนะครับ อันนี้โอเคมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะ รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ออกห้างมานะปี 2020 เนี่ย1,455,000 บาทนะโอ้โหใช้ได้เลยนะ1.5 ล้านตีไปงั้นนะประมาณนี้ แต่วันนี้เนี่ยรถประมาณ 2 ปีราคาเหลือเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ1,099,000 บาท โอ้โห รถแค่ 2 ปีนะ save ไปแล้วเนี่ยประมาณ 350,000 350,000นี่โอเคเยอะเลยนะครับ ก็ตีไปว่าคุณประหยัดเงินไปแล้วนะตั้ง 350,000และที่สำคัญนะแคมรี่ปัจจุบันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องรอรถเลยถ้าคุณจะเอาคันนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าคุณไปจองที่โชว์รูมรอรถยาวเลยครับหลายเดือน ตัวนี้มารับรถได้เลยนะแล้วรถสภาพดีๆแบบนี้ เจ้าของมือเดียวนะ เลขไมล์การันตีด้วยนะครับแล้วก็การันตีสภาพตัวถังไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีแน่นอนนะครับที่นี่เราการันตีอย่างนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะการรับประกันของรถคันนี้ เราทาง Exclusive Motor เรามีรับประกันเพิ่มเติมให้อีก 1 ปี 20,000 โลให้ด้วยนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยนะ รถตัวนี้ปี 2020 จริง ๆ แล้ว warranty ห้างเขายังเหลืออยู่อีกนะครับ เหลืออยู่อีก 3 ปีเต็มเลยนะ เพราะว่าเขา warranty ให้ถึงปี 2025 รับประกันถึง 150,000 โลเลย อันนี้ตัว warranty ใหม่นี่เขาให้แบบนี้เลยเพราะนั้นคุ้มค่ามากนะครับ ใครจะหารถคันนี้รีบเข้ามาจับจองเลยนะ ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ โปรโมชั่นในเดือนสิงหาคมนี้นะ คุณเลือกโปรโมชั่นได้เลย จะเอา 0% 12 เดือน หรือจะขับฟรี 90 วันนะ ดอกเบี้ย 2.79 เลือกได้เลยนะครับ เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ รถสวยๆ มีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่ Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ